ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคต้นนะครับยุคต้นๆเลยนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าจอมจักรพรรดินะจอมจักรพรรดินะครับ ก็ พระองค์นี้นะยุคต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับวันนี้ผมนำมาองค์ลงองค์เดียวนะครับดูนะครับดูความ สวยความงดงามพระองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับเขาเรียกพิมพ์จอม พิมพ์จักรพรรดินะครับวัดระฆังนะครับเกศทะลุซุ้มความเก่าความงดงามนะครับพระนี่ครับพระนี่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมา ผมเพิ่งเอามาขึ้นคอเมื่อวานในวันนี้ก็ถอดออกมาดูมา ปัด อะไรเล็กๆน้อยๆปัดฝุ่นปัดอะไรออกแล้วก็มาถ่ายภาพใหม่อีกครั้งนะครับดูนะครับ ดูเนื้อหาสาระนะครับ ท่านลองสังเกตดูที่เศียรนะครับหรือใบหน้าขององค์พระนะครับหรือสังฆานะครับสังฆาตามแขนตามอะไรนี่ลักษณะพระแท้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ มวลสารนะครับมันจะเป็นแบบนี้ถ้าของแท้นะครับ พระองค์นี้ลงกู่ไว้นะครับลงลกลักแดงก็ดำติดไว้ยังร่อนหลุดไม่หมดนะครับหลุดไม่หมด ครับดูความงดงามของพระองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบหน้าชมใบหน้าก่อนเลยนะครับ ดูครับสวยไหมครับ ดึงภาพขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ครับจะเห็นเล็กน้อยขนาดนี้นะครับ ดูนะครับ ในลักษณะพระแท้จะเห็นดินอ่าเขาเรียกว่า กำแพงนะครับดินกำแพงสีแดงๆนะดินอิฐกำแพงนะครับ นี่ครับผมเอาแปรงปัดๆหน่อยๆเมื่อกี้ปัดฝุ่นปัดอะไรออกทำความสะอาดนะครับ รักนี่ยังอยู่สมบูรณ์ได้ยังติดอยู่นะตามซอกตามหลืบ ตามฐานนะครับติดเยอะนะครับ ดูซุ้มแก้วนะครับซุ้มแก้วหวายนะหวายหรือซุ้มแก้วจะใหญ่มากนะอ้วนนะลึกแล้วก็จะเป็นหลืบเลยครับ ครับมาดูนะครับจะเป็นหลืบแทงเข้าไปข้างในดูครับด้านข้างนี้ เป็นหลืบเห็นป่ะ ความงดงามขององค์พระนะครับติมเกตทะลุซุ้มนะครับสมบูรณ์มากนะครับพระองค์นี้สมเด็จ วัดระฆังองค์นี้นะสมบูรณ์ สมบูรณ์แน่นอนเลยครับ ถ้าเอาแม่เหล็กมาลองดูดนะครับจะติดเลยนะครับแล้วผมจะลองให้ดูก็ได้ครับ ส่วนมากจะดูดติดครับ ไม่ใช่เปล่าครับติดเลยครับ ครับดูครับ ดูครับ ดูดแม่เหล็กนะครับ ติดแน่นอนครับแม่เหล็กครับ พิมพ์นี้ มันมี ผมเห็นในคลิปวิดีโอของ ศูนย์มหาสมบัตินะศูนย์มหาสมบัติที่ชลบุรีเขานำมาโพสต์นำมาถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจลองไปดูได้ครับพิมพ์เขาเรียกว่า ยุคต้นนะครับยุคต้นของ หลวงสิทธิการ ตอนนี้เขาใส่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ที่ชลบุรีศูนย์มหาสมบัตินะครับ เหมือนของผมเนี่ยครับเหมือนพิมพ์เดียวกันรักก็เหมือนกันครับเนื้อหาสาระเหมือนกันหมดครับ ถ้าชุดนี้วันนี้ ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมนะครับ นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้ด้านหลังครับ ด้านหลัง ผมว่าแปรงปัดแล้วเลยขึ้นคือคือ มันตังอิ้วโผล่เลย มันจะเป็นหนึกนะหนึกเรา มันจะมีคล้ายคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ ยิ่งแปรงยิ่งปัดยิ่งมันยิ่งสวยทีแรกไม่ไม่ใช่สภาพนี้นะพระครับ ที่ฝุ่นติดมันออกมาจากในกรุนะฮะ ใส่กรุไว้ผมไม่ทราบว่ากรุไหนนะครับแต่รู้ว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์จอมจักรพรรดิ สวยงดงาม ถ้าผมจะดึงภาพใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับมีอยู่ล่างอีกองค์นึงครับ ลองขยายดูภาพนะฮะ ดูครับ ดูความเก่าแบบธรรมชาติ ลักติดยังไม่หลุดไม่ร่อนนะครับลักแล้วลงลักไว้ ด้านหลังนี่ก็จะเห็นมวลสาร ข้างนี้ก็ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับขอแบ่งปันนะครับแต่องค์นี้ผมไม่ให้นะองค์อื่นนะครับองค์อื่นผมมีหลายองค์ครับ วันประมาณยี่สิบกว่าองค์ครับเหมือนกันเนี่ยครับเหมือนกันทุกองค์ครับงดงามเหมือนกันนี่นี่ก็องค์นะครับ นี่ครับองค์นี้เหมือนกันครับเหมือนกันของแท้เหมือนกัน ครับดูครับเห็นมวลสารเห็นอะไรชัดเจน องค์นี้ผมก็ นำมา มาใช้ดูความงดงามนะครับดูสังเกตท่านดูดูด้วย ผาแท้มันจะเนื้อกลับแล้วจะเป็นแบบนี้ครับดูคล้ายๆเขาเรียกว่าปูนนะปูนเปลือกหอยนะครับมันจะออกสีขาวๆแบบนี้นะครับ ครับปูนนะครับ ก็เก่งมากครับเก่ง เนี่ยออกสีเห็นสีขาวแบบนี้แล้วมวลสารอะไรมันจะเห็น ชัดเจนนะครับ ดูดีนะครับดูดีนะครับ ความงดงามนะครับความงดงามของพระส่วนมากถ้าเนื้อแบบนี้นะ สภาพแบบนี้นะครับแต่ภาพเนี่ยสมบูรณ์มากครับแต่ที่สีแบบนี้ผมเอาแปรงปัดเมื่อตะกี้เนี่ยครับผมเอาแปรงมาปัดปัดดูขอบซุ้มแก้ว นี่เกศทะลุซุ้มนะฮะบล็อกนี้พิมพ์นี้นะเกศทะลุซุ้มพิมพ์จอมจักรพรรดิ ที่ผมรู้ประวัติคร่าวๆคือว่าเขาจำลองแบบมาจาก พระแก้วนะครับพระแก้ว มรกตนะวัดพระแก้วนะครับจำลองแบบมา แคะแบบแคะแบบนะครับทำแบบออกแบบมาแบบจำลองแบบมาพระแก้วมรกตนะที่ผมรู้ที่ น่าจะไม่ผิดพลาดนะครับจำลองแบบ จาก พระแก้วมรกตหรือวัดพระแก้วนั่นแหละ เขาแคะจำลองมานะครับของไอ้หลวงสิทธิการเขาผู้แกะพิมพ์นะครับ สวยงดงามงดงามจริงๆนะท่านผู้ชมชมแล้วนะครับ หาที่ติไม่ได้นะครับหาที่ติไม่ได้พระองค์นี้นะครับงดงามท่านใดสนใจก็โทรหลังไมค์นะติดต่อหลังไมค์ครับหลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งหรือเบอร์ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์ไลน์ก็เช่นกันนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งถ้าติดต่อได้เบอร์ไลน์หรือ ใน Facebook Facebook ก็นางฟ้ากหมาวัดใน YouTube ช่อง YouTube ก็อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยใน TikTok ก็นางฟ้ากหมาวัดนะครับแต่ คือก็อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับผมใช้นามแฝงนางฟ้ากหมาวัดในช่อง TikTok นะครับ คือ พระองค์นี้นะครับยังอยู่นะครับยังอยู่นะไปถ้าใครต้องการนะครับแบ่งปันได้นะครับผมมีเป็นยี่สิบองค์เลยนะครับของแท้ๆนะครับ ผมกล้าสามารถพูดได้เลยนะครับ คนมีเงิน ห้าล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะครับ ยังไม่มีของพระแบบนี้ไว้ใช้นะครับเพราะเขาไม่มี โอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของเลยเพราะ ก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ในพิพิธภัณฑ์ก็มีอยู่ดูตัวอย่างนะพิพิธภัณฑ์ที่ศูนย์มหาสมบัติ ที่ชลบุรีนะครับเหมือนกันนะครับท่านลองไปชมที่นั่นได้นะครับถ้าผ่านไปผ่านมาหรือในคลิปวิดีโอก็มีนะครับ ของศูนย์มหาสมบัตินะครับศูนย์มหาสมบัติที่ ชลบุรีของเขาสวยงดงามเหมือนกันนะครับ มีหนึ่งองค์ที่ลงเวลานี้นะครับอยู่ใน YouTube ใน TikTok มีเยอะนะครับไปติดตามชมได้ครับว่าเหมือนองค์นี้หรือเปล่าผมไม่ใช่ว่าเอาชื่อเสียงเขามาออกนะเพราะผมไปเห็นคลิปมา ผมเห็นภาพผมแล้วอ้าวเหมือนกันเลยที่แรกผมก็ไม่รู้เป็นพิมพ์อะไรเขาเรียกอะไร ผมถึงรู้ว่าเป็น จักรพรรดินะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่คือว่าวัดระฆังครับ ผมไม่รู้เลยนะทีแรกที่ผมมีอยู่ครับว่าใครคนแก่พิมพ์มาหลวงที่พิการอะไรนะผมไม่เคยรู้เรื่องเลยจนผมเห็นจากศูนย์มหาสมบัติครับผมถึงรู้ถึงหนองอ้อเลย มันงดงามแล้วไม่เห็นที่ไหนด้วยครับไม่เห็นที่ไหนใครแพร่ภาพมาก่อน ไม่เคยเห็น ผมนึกว่าเห็นเอ้าของผมมีเยอะเวลานี้ผมมีรวบรวมได้ยี่สิบกว่าองค์แล้วนะครับยี่สิบกว่าองค์ วันนี้ผมไปให้เพื่อนไปติดต่อซื้อจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับได้มาอีกเจ็ดองค์ครับเหมือนกันนี่เลยครับงดงามเหมือนกันสภาพเดียวกันนะครับไปติดต่อขอซื้อจากเจ้าของเดิมนะครับมีมีอยู่เจ้าหนึ่งผมก็มีเท่าไหร่ผมเอาหมดไงถ้าพิมพ์นี้บล็อกนี้ใครตีเก๊ผมไม่เก๊ครับคือว่าผมต้องการใครไม่เอาใครตีเก๊พระปลอมพระ อะไรเก่า เก่าเหมือนพิมพ์ อะไรนะเนื้อเก่า ปลอมเหมือนอะไรเหมือนประเภทนี้นะครับใครตียังไงผมไม่สนแต่ผมสนอย่างเดียวว่าแท้แน่นอนถ้าสามารถพิสูจน์ได้กล้องจุลทรรศน์ได้นะครับทุกวันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับสูตรผมจะพิสูจน์ด้วยพุทธคุณครับการขึ้นคอแล้วจะรู้ทันทีเลยว่ามีพุทธคุณดีด้านไหนทางเมตตามหานิยมหรือคงประพันธ์ชาตรีอะไรเงี้ยนะครับ จากคนจนๆจะกลายเป็นคนรวยได้นี่นะครับผมเชื่อมั่นเลยครับสมเด็จโต ผมก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ผมเป็นคนจนจนจนตอกไตจนเป็นนายทุกตะท่านเคยได้ทราบว่าทุกตะจนขนาดไหนจนไม่มีกินไม่มีเสื้อผ้าใส่ ผมได้พระสมเด็จพระอะไรมาคล้อง ผมก็ทำมาค้าขายทำอะไรก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดทุกอย่างผมไม่ได้นั่นนะครับประวัติผมอย่างนั้นจริงๆคือว่าจับหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดจะเหลือ เด็กยากจนผู้ได้โอกาสนะผมช่วยเยอะ คือว่าอำนาจของ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จอำนาจของพุทธสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพุทธคุณนี่เหลือกินจริงๆครับจากที่แรกผมนี่คนไม่มีอะไรเลยครับผมมาสร้างบ้านได้ ซื้อรถซื้อลา ทำอะไรได้หลายอย่าง เมื่อสมัยเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะครับ วงการพระเครื่องเนี่ยดีมากนะครับตอนนั้นมาทุกคนทุกท่านเวลานี้ครับวงการพระเครื่องนะครับ ไปขายให้ใครราคานี่เขาอยากได้แต่เขาไม่มีเงินมีทองกันไม่รู้ทำไงเนาะผมก็เก็บรักษาไว้ถ้าใครสนใจแบ่งปันได้ก็แบ่งปันนะครับแต่พระแบบนี้นะครับหลัก เจ็ดหลักแน่นอนนะเจ็ดหลักบวกอัพเลยนะครับผมบอกให้รู้นะครับ ในที่เขาขายกันเนี่ย ที่ผมทราบราคามาไม่ต่ำร้อยสองร้อยล้านนะครับองค์หนึ่งผมถึงบอกว่าเศรษฐี เงินล้านสิบล้านยี่สิบล้านหมื่นล้านพันล้านเนี่ยนะครับแสนล้านอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าไม่มีบุญวาสนาไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับไม่มีบุญวาสนา กับสมเด็จโตนะไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ เห็นแม้แต่เห็นยังไม่เคยเห็นเลยครับผมกล้าพูดครับว่าของแท้เป็นแบบไหนพระแท้ๆนะครับนี่ของแท้เลยครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะ ตัวจริงเสียงจริงนะครับถ้าสนใจก็หลังไมค์ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งผมก็เคยเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาก่อนนะครับเพราะผมใช้พุทธคุณตัวนี้ค่ะ ตัวไอ้ เอาพระมา บูชาขึ้นคอ ผมแทบร้องไห้นะครับบ้านยังไม่มีอยู่ไม่มีเขาเรียกว่าผมนายทุกขตะยากจนจนจนเข็นใจอ่ะ ทำไมผมกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ทุกวันนี้เพราะ ผมนับถือ นับถือพุทธคุณขององค์สมเด็จโตนะครับคือพุทธคุณน่ะคนที่ มีโอกาสได้คล้องได้บูชาสมเด็จโตนะครับ จะประสบความสำเร็จทุกทุกคนนะครับทุกคน จะรุ่งเรืองทุกคนนะครับจากคนจนก็กลาย คนมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีทุกอย่างนะครับจะกลับกลายหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ นี่ประวัติที่แท้จริงของผมตอนนั้นนะผม บวชเป็นอาจารย์อยู่ก็หลายพรรษาอยู่ครับ สึกมานี่มีเงินแค่สองร้อยผมก็ไม่รู้ไปทำไง ผมนี่ประวัติจริงผมนะผมเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ไม่รู้ทำไงนอนกุ้มแทบตีนเขยหน้าผากนะครับ ซื้อข้าวมีเงินติดตัวมาอยู่สองร้อยกางเกงเสื้อผ้ายังไม่มีใส่เขาให้ฉายาผมว่านายทุกขตะ อยากจนเข็นใจครับแม้แต่เสื้อผ้าไม่มีใส่ หลังจากนั้นไม่ถึงสิบวันนะครับผมก็กราบไหว้บูชา ขอบุญขอวาสนาจากองค์สมเด็จโตที่ผมคล้องอยู่บูชาอยู่ จากนั้นผมประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองสร้างบ้านได้ ซื้อรถซื้อลาได้คนช่วยเหลือคนตกทุกข์ ได้ยากก็หลายๆท่านนะครับหลายท่านในประเทศไทยสมัยนั้น ที่ผมสึกมาไม่มีเงินอะไรเลยสมัยนั้นก็ช่วง โรคโควิดระบาดพอดีนะครับนี่ประวัติของผมแท้จริงไม่มีเงินมีทองแต่ผมกลับมีเงินไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากซื้อยาซื้อบริ บริจาคกับคนตกทุกข์ได้ยากหลายหลายหลายท่านนะครับ ช่วยเหลือเขา ผมไม่เคยคิดจะเสียดายเลยคือว่า เราช่วยเหลือเขาได้เราสมควรช่วยเพราะ เราก็ เกิดมาชาตินี้ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือเป็นบุญวาสนาแล้วนะครับท่าน ผมก็เคยช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากให้ทุนการศึกษาเด็กมาเยอะทุกวันนี้ถึงผมไม่มีเงินเลยผมก็อยู่ได้ครับอยู่ได้เพราะเราสบายใจแล้ว เราได้ช่วยเหลือคนได้ ให้โอกาสคน ให้ทุนการศึกษา แค่นี้เราก็สบายแล้วเกิดมาชาติหนึ่งนะครับผมนี่ก็ประสบความสำเร็จมาบ้างแต่ช่วงนี้มันก็แย่หน่อยมันเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีมันก็เป็นไม่ค่อยราบรื่นนะครับทำมาหากินไม่ว่า ทุกๆท่านนะครับไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ก็ <coughs> ทนกันไปหน่อยเดี๋ยวก็ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวไม่นานคงจะผ่านไปได้ดีเหมือนเก่านะครับ ผมยังเชื่อมั่นว่าสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับหรือพระสมเด็จของพุทธจารย์โตเนี่ย ทุกองค์นะครับที่ผมนำขึ้นมาขึ้นคอผมนี่ต้องมีพุทธคุณถ้างั้นราคาไม่ราคาหลายล้านนะครับ ถ้าไม่มีพุทธคุณจริงคนผมอีกคนหนึ่งนะที่ประสบความสำเร็จมาเล็กๆน้อยๆ จากคนไม่มีก็กลายคนมีมีบ้านอยู่ที่ซุกหัวนอน เล็กๆน้อยๆจากไม่มีกินไม่มีเสื้อผ้าใส่มันก็อยู่ดีกินดีขึ้นมา ก็เก่าเยอะครับจากคนไม่มีอะไรนะครับ ผมได้ฉายาว่านายทุกขตะ ทุกขตะแปลว่าคนจนไง คนจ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 นไม่มีเสื้อผ้าใส่สมัยพระพุทธเจ้าเขาเรียกนายทุกขตะครับ จนไม่มีจะกินไม่มีเสื้อผ้าใส่ ผมก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ทุกวันนี้ผมก็รู้สึกก็ พออยู่ได้มีกินบ้างไม่มีบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็หลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ หรือ ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับติดต่อทางไลน์ เจอไลน์ก็ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งประวัติที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นครับเป็นเรื่องจริงประวัติของผมเองเลยนะครับจากผมไม่มีอะไรนะครับใครว่าพุทธคุณนะ พุทธคุณเขาเรียกว่า บารมี พระเครื่องไม่มีอย่าไปเชื่อใครนะครับบางคนนี่ถูกรอบยิงถูกอะไรไม่เป็นไรนะทางรถทางลาถูกปืนยิงไม่ดังยิงไม่ออกก็มีครับยิงออกไม่เข้าก็มีครับผมไม่เชื่อใครเด็ดขาดครับ ตราบใดยังมีพระ ภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยตราบใดเขายังสวดมนต์สวดพรตราบใดยังอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แต่ สิ่งสรรพสัตว์ที่ร่วงรับไปแล้วนะตราบนั้นก็ไม่มีวันเสื่อมสูญหายไปไหนครับพุทธคุณนะครับ มันแล้วแต่คน จะนำไปใช้นะครับพุทธคุณของพระนี่มีแน่นอนครับทุกเหรียญทุกองค์นะครับที่ปลุกเสกขึ้นมา เพราะคนที่ปลุกเสกได้ก็ต้อง มีคุณวิเศษนั้นสูงสุดแล้วครับถ้าไม่แน่จริงเขาไม่สร้างขึ้นมาครับท่าน พระสมัยก่อนนี่เขาทำได้ไม่มี หวังผลประโยชน์การค้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถึง ศักดิ์สิทธิ์มากไง ทุกวันนี้ถ้าผมตามหานะไม่ว่าไปที่ไหนทั่วประเทศไทยถ้าผมเจอสมเด็จเนี่ยผมจะพิจารณาดูก่อนว่า สวยไหมเก่าไหมแท้ไหมผมจะจะรู้ไงเพราะว่าผมจะเช็คด้วยกล้องจุลทรรศน์ก่อนขั้นแรกพื้นฐาน พอเช็ครู้แล้วผมก็จะเก็บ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 แล้วผมจะมาพิสูจน์พุทธคุณนะมีไม่มีนะครับ อาราธนาแล้วข้อลองคล้องดูพุทธคุณเราสื่อได้นะ ของถ้ามีพุทธคุณเนี่ยเราสื่อได้แค่มือจับอาราธนาเราก็รู้แล้วนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะแล้วได้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ที่ติดตาม ชมผม บางครั้งที่ผมพูดมาผมไม่ได้คุยโม้โอ้อวดอะไรนะครับประวัติที่แท้จริงของผมเลยครับ ประวัติที่แท้จริงของผมที่ผมเล่ามาเป็นเรื่องจริงนะเรื่องของพุทธคุณที่การ อาราธนาพระสมเด็จมาขึ้นคออาราธนามากราบไหว้บูชานะครับเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวนะทำอะไรแทบมีประสบความสำเร็จแต่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจริงๆนะครับผมขอยืนยันทั้งนั้นพวก เสียงใหญ่ๆของไม่เจริญแล้วครับไม่เจริญไม่ร่ำรวยแน่นอนถ้าไม่มีพุทธคุณนะครับคนซื้อไปเขาก็รู้พุทธคุณอยู่ทุกทุกท่านนะหลายหลายท่านที่เขานับถือนะครับถ้าคนไม่นับถือก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดไม่นะครับถ้าคนไหนไม่นับถือไม่เกิดประโยชน์อันใดไม่นะครับ ถึงมีไว้ก็เหมือนมีคุณค่าอะไรไม่นึกถึงไม่กราบไหว้บูชาไม่ ระลึกนึกถึงคุณ พระ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ครับเสียเวลาเปล่านะครับ ไม่ต้องไปคล้องครับต้องนึกถึง ว่าเรามีพระมีอะไรพุทธคุณบางทีบางครั้งสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นนะครับมันมันมีจริงนะครับดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จได้ผมอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ ได้ประสบการณ์ เหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ทุกเรื่องทุกราวนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ